วัดอรรถนานุรักษ์เป็นเพราะว่าที่นี่เป็นนายอำเภอบางพลีนะคะท่านมีความเข้ม
จะไม่
คุณอมรรัตน์ใส่บุรณะนะคะ
ท่านผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทร ประเพณีรับบัว เป็นประเพณีเก่าแก่ของพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีการบริหารส่วนจังหวัด samutprakan ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมด้วยนะครับ โอ้โหท่านชนสวัสดิ์โยนที่ลงไปเรื่อยๆนะครับตามลำน้ำนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล และให้พี่น้องประชาชนนะครับ
พ่ายแพ้แก่พม่า นะครับขณะนี้พี่น้องชาวบางพลี การประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลก และพระพาหลวงพ่อสวยสดงดงามนี้ด้วยท่านพระเดชพระคุณพระครูปลัดอนันต์อินทปัญโย เลขานุการเจ้าคณะตำบลบางพลีผู้ช่วยเจ้าอาวาส ผู้ใจดีคุณสุภาพสตรีผู้ใจงาม อธิษฐานให้ถึงพระโพธิสัตว์ต้องการดีอย่างไร คือเศรษฐีมหามงคล จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับไปเป็นเจ้าภาพกองละ120 บาท แล้วเราเอาภาวนาให้ถึงเลย นะครับพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาลูกขอบูชาด้วยสาธุบุญรักษา องค์บารมีหลวงพ่อโตคุ้มครองสาธุสาธุบุญรักษาเทวดา รับเรื่องแหวกว่ายเหนือน้ำพาองค์บารมีหลวงพ่อโตที่ศักดิ์สิทธิ์วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง นะครับเพื่อตลอดทั้งครอบครัวสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน นี่แหละครับแม้แต่เป็นวันธรรมดาด้วยความศรัทธาจับจ่ายใช้สอย นะครับอาหาร นะครับเครื่องใช้ในครัวเรือน นี่แหละครับก็ถือว่าบุญบารมีขององค์หลวงพ่อโตที่ศักดิ์สิทธิ์วัดบางพลีใหญ่ใน